大家好พบกันอีกแล้วนะครับกับ888 Chinese Talk ในวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความรู้สึก感情หรือ feeling ในภาษาจีนเป็นยังไงไปดูกันค่ะ เออ เออ hungry หิว 口渴口渴口渴 thirsty กระหายน้ำ 累累累 tired เหนื่อย 困困困 sleepy ง่วง 痒痒痒 itchy คัน 快乐快乐快乐 happy มีความสุข 惊讶惊讶惊讶 surprise ประหลาดใจ 高兴高兴高兴 glad ดีใจ 兴奋兴奋兴奋 excited ตื่นเต้น 伤心伤心伤心 sad เสียใจ 害羞害羞害羞 shy อาย 害怕害怕害怕 afraid กลัว 惊恐惊恐惊恐 frightened ตกใจ 无聊无聊无聊 bored เบื่อ 失望失望失望 disappoint ผิดหวัง 生气生气生气 angry โกรธ 寂寞寂寞寂寞 lonely เหงา 困惑困惑困惑 confused สับสน จีตู้ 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 jealous อิจฉา เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับศัพท์ในเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์ในภาษาจีน ยังไงแล้วอย่าลืมเอาไปฝึกใช้กันนะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราชื่อกันด้วยล่ะ แล้วพบกัน EP หน้า 再见。